เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค มาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทียคายุโกภวนาภิวาทนาเสเลสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พาลังชยเสธิทานังลาภังโสเทียภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะพรคังวุเทียจยสวัสตวัสสาจนายโยจะเจวเสติภวันตุเตภวตุสาภมังคลังราคันตุสาภเทวตาสาภพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสาภมังคลังราคันตุสาภเทวตาสาภธรรมา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสาภมังคลังราคันตุสาภเทวตาสาภสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
เอาโยม ไปจาน้ำมนต์กันมาใกล้ๆสิ
เรียนโยมมา รับประพรมน้ำพุทธมนต์จากหลวงพ่อสมหวังญาณสัมปันโน อนุโมทนา คณะสายบุญ โยมเสน่ห์พร้อมคณะครอบครัวญาติพี่น้องและกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม วันนี้ ได้นำ พาคณะมาทำพิธี ปลุกเสกอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อสมหวังญาณสัมปันโนพระขุนแผน พรายแม่ศรี สุวรรณแม่ย่านางศรีสุวรรณ พระขุนแผนพรายแม่ศรีสุวรรณต่อไปก็จะได้โด่งดัง ต่อไป พระขุนแผนชุดนี้บอกบุญต่อๆไปเรื่อยๆเชื่อว่าจะมีคน เช่าบูชา เป็นที่ระลึก วันนี้โยมเสน่ห์สายบุญเล็บดำ ก็ได้นำพาคณะจากประเทศสิงคโปร์นะจากต่างประเทศมาเลเซียด้วยนะสิงคโปร์หลายคณะเลยวันนี้นะชื่นใจโมทนา สาธุทุกท่านขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกคนนะโยมนะใกล้เคียงเลขแม่ศรีสุวรรณ
อาจารย์คัมภีร์
อาจารย์คัมภีร์ของโมทนาอาจารย์คัมภีร์นะจากคัมภีร์กับ จากเพจ คัมภีร์นิวนะ คัมภีร์นิวเรียกว่าเป็น อุบาสกผู้ใจบุญนะอุบาสิกาผู้ใจบุญอุบาสกผู้ที่ได้เป็นสายบุญเรียกว่าเป็นสะพานบุญ ให้ท่านสาธุชนนั้นได้มาวันนี้
มีไหมเจียอาจารย์มีไหม
เจียหน่อยนึงค่ะเพราะว่ามันจะได้ชัดเจนเรื่องการทำลายบล็อกเลย
เดี๋ยวให้อาจารย์เจีย ผมลืมบอกอาจารย์เตรียม
ขอโชคลาภบ้างขอเรื่องหน้าที่การงาน ต่อไปก็จะได้บอกคุณนะ ญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดสนามชัยจากหลายจังหวัด มาไหว้ขอพรท้าวเวสไหว้ไอ้ไข่ได้อย่าลืมนะไหว้ขอพรแม่ย่านางเรือศรีสุวรรณด้วย แล้วก็จะมีเหรียญด้วยนะมีเหรียญหลวงพ่อสมหวังเนี่ยรุ่นแรก ฉลองเป็นเจ้าวาดนะในโอกาสเป็นเจ้าวาดในปีหน้าอยู่ก็ หลวงพ่อสมหวังญาณสัมปันโนพระอาจารย์สมหวัง หรือที่ชาวบ้านเรียกพระอาจารย์แจ้วัดสนามชัยโยมชื่อเหมือนอาจารย์แจ้วัดนอกประชาสรรค์โดยบังเอิญ อาจารย์แจ้พระอาจารย์แจ้วัดสนามชัย ก็จะได้ มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักของ พระเกจิอาจารย์ด้วยกันก็ตาม เวลามีงาน
เต็ม1 ปี
เจริญพุทธมนต์ที่ไหน เจริญพุทธมนต์ได้มีงานปลุกเสกอธิษฐานจิตของพ่อสมหวังก็ได้ไปออกงาน กับพระเกจิอาจารย์หลายๆท่านด้วยแต่ละวัดก็สลับกัน ไปมา แต่ตอนนี้หลวงพ่อสุขภาพกำลังจะดีขึ้นจน ใกล้จะเดินได้แล้วกำลังกายภาพบำบัดนะ ผ่าตัดนะสุขภาพก็ค่อยๆดีขึ้น ด้วยบารมีพระอาจารย์สมหวังญาณสัมปันโนเจ้าวาดวัดสนามชัยรักษาการ
ใบตัด ใบเล็กกันนะ ใบเล็กใบเล็ก
ครับนะวันนี้ก็นะจะมีการทำลายบล็อกด้วยนะครับ
ขายต่อไหม ขายต่อไหม
รุ่นนี้ นะออกต่างประเทศเยอะนะก็ไปที่มาเลนะ ใส่กลับด้าน
ใบมันกลับด้าน อย่าเราใส่ใบกลับด้านกลับหลังนะใช้ได้หมด
ใช่ป่ะ
ไม่ติดเหรอ อ๋อ
มันต้องเอาตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
มันมี ใบหมุนได้เนี่ยไม่แน่นเนี่ย
เละ ก็เป็นกันทั้งนั้นเลยนะ
เอาของคนเป็นไม่ใช่คนด่า
เป็นช่างกันทั้งนั้นเลยมันใช่ที่ไหน
นะหลวงพ่อสมหวังนะครับท่านจานาครายันลงบนภาพพระขุนแผนภายแม่ศรี
เนื้อนี่สวยมากคุณแดง
หลวงพ่อสมหวังญาณสัมปันโนนะครับ
เหลือไปขึ้นคอตรงนี้ ไปข้างนอกหมด จานเต็มสูบ
พระขุนแผนพายแม่ศรี
แย่เลยรู้จัก คนไม่ค่อยรู้จักที่ พอมา
อ่ะเขาจะถ่ายรูปรับปัจจัย
อาจารย์
ตู้มงคล
เขาจะเช่า
ถวายปัจจัยครับ
เอาวางในซองสีขาวเอาวาง
ยืดเลยครับยืดเลย
วางไว้นี่แหละอ้าว
กระดาษมันก็ตัดกว่านั้นนะ
โอเค แล้วก็หลวงพ่อจับให้เขาหน่อยเขาจะถ่ายรูป
อ้าว
ครูครับ
อย่างนี้ ตัดเองครับ
ครับ
ไป เก็บไปได้แล้วครึ่งเจียตัดแล้วเอาอย่าง
นี่เลย เอ้า
เอารูปนั้นสองรูปนั้นให้หนูหลวงพ่อที่วางอยู่อะ
คุณแดงมันคืออย่างเงี้ย
ฮะ
ครับนะทำลายบล็อกนะครับพระขุนแผนพายแม่ศรีนะ
ทำลายชัดเจนครับบล็อกไม่มีเสริมไม่มีเพิ่มนะครับขายแม่สีพระอาจารย์สมหวัง ขาจร มือเจียของเรา วาระเสร็จก็ทำลายบล็อกชัดเจนครับพลายแม่สีพระอาจารย์สมหวังวัดสนามชัยอ่างทองไม่มีเสริมไม่มีเพิ่มครับพี่น้องครับ ยินดีด้วยนะครับ ปลุกเสกเสร็จหวยออกเลยนะครับ14เต็มๆพี่น้องนะ บารมีแม่